สวัสดีครับพี่ทุกคนนอทักทายกันนะครับกับ ตัวเลขพี่อดุลนะครับพี่อดุลให้เลขวิ่งไปเนาะเจ็ดกับแปดวันนี้ก็เอาชุดประกบคู่ไปชุดประกบคู่ได้มาแล้วนะครับประกบคู่มาคือ ตัวไหนเนาะนะครับแป๊บนึงนะฮะเลขประกบคู่พี่อดุลงวดประจำวันที่หนึ่ง อ่าสิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ที่ผ่านมาเนาะผมอยากจะบอกว่าคือเข้า เต็มๆนะห้าสองไม่ต้องกลับนะครับ แต่งวดนี้จะเข้าไม่เข้าเราก็ไม่รู้เนาะก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับพี่เอาไปเป็นแนวทางเผื่อพี่ชอบ ก็แนวทางเป็นสิ่งที่ดีนะครับดีกว่าไม่มีแนวทางเรามีแนวทางดีกว่าเรา ดีกว่าเฮาสิไปอันนี้ครับมื้อนี้ไปดำหน้าครับพี่เอ้ยหาแลหน้าดำหมดนะครับปวดขาครับปวด โอ้ยบ่อยากสิเว้าครับชีวิต ก็มีสี่ชุดนะครับพี่อดุลเอาชุดเด่นไปก่อนสี่ชุดนะชุดเต็มเดี๋ยวพี่ก็ส่งให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ชุดเด่นก็มีตัวไหนบ้างนะครับชุดเด่นงวดประจำวันที่เด่นแปดกับเจ็ดครับให้ สองให้สี่ชุดครับบนล่าง นะครับไปกลับกันเอาเองเด้อ ตัวไหนมาสี่ชุดครับพี่ ก็เหมือนเดิม นะครับให้คือเก่าสี่ชุด งวดก่อนห้าสอง ห้าสาม สี่สอง สี่สามวันนี้จัดไป เฮ้ยจัดไปเลยเด้อจัดไปเลย แคปหน้าจอครับ สี่คู่นะครับบนล่างกะก็ไปกลับเอาเองเนาะเลขเด็ดสี่คู่บนล่างจากพี่อดุลงวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะครับผมจังได้กันฝากน้ำละกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้คลิปแนวทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจ นะครับผมก็ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางครับพี่ไม่มีใครรู้หวยจะออกตัวไหนแต่ว่าผมก็อยากนำเสนอ นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะนาให้นาหน้าเนาะครับชีวิตผมก็มีแต่ความยากครับพี่ มันไม่ค่อยว่างเหมือนคนอื่นเขาหรอกครับมีหน้าที่ก็ทำไปนะครับผม นะค่อยเฮ็ดค่อยสร้างค่อยแกะค่อยเดาไปเท่ามันได้เท่ามันมีโชคบ่มีโชคก็ว่ากันไหมงวดนี้พอถึงงวดหน้าก็ว่ากันไหม นะครับอย่างที่บอกงวดนี้มันออกอะไรนะครับมันออกห้าสองมันมันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะห้าสอง ห้าสองมันขึ้นแต้มนะครับห้าสองมันขึ้นแต้มหนึ่งนะครับมันขึ้นแต้มหนึ่งงวดนี้มันออกสามห้าสองนะครับมันออกสามห้าสอง เลขหวยมันออกสามห้าสองนะครับ สามห้าสองล่างศูนย์สองนะครับ ล่างศูนย์สองมันก็เป็นสามเนาะ เป็นหนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม นะครับผม เลขมันจะประมาณนี้นะครับก็ไปพิเคราะห์เอาแล้วว่ามันจะมาหรือเปล่าเพราะเลขมันงวดนี้เลขมัน <coughs> เลขมันชนนะครับ <coughs> เลขมันชนนะครับ เลขมันชนกันเยอะนะครับพี่สังเกตดูนะครับเลขมันชนกันเยอะก็ดูนะฮะสองก็ชนกันเยอะถ้านับขึ้นแต้มลงแต้มสองแต้มมันก็ชนเยอะ นะครับมันชนเยอะเลยสอง สาม สี่ สี่ชนหลายตัวด้วยนะครับสองก็ชนหนึ่งชนสองชนสาม ชนสี่ ชนห้าชนหกโอ้โหสองหกตัวเลยนะครับ สอง สาม สี่ สองมีทั้งหมดหกตัวนะครับพี่สองทั้งหมดสองมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกตัวนะครับสามมีหนึ่ง มีสอง นะครับหนึ่งก็มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ตัวครับ สี่มีหนึ่งมีสองมีสาม มีสี่โอ้สี่ก็มีสี่ตัวนะครับถือว่าเลขมันชนกันเยอะนะครับมันก็ผมคิดว่าออกอยู่นี่แหละครับไม่ไปไหนหรอกแต่ก็ทุกคนไปวินกันเอาเด้อนะครับผมทำให้ดูเป็นแนวทางทุกคนก็ไปวินกันเอานะครับแต่มันออกอยู่นี่แหละงวดนี้ไม่น่าจะออกที่อื่นนะครับโอ้โหเยอะเลยอือซาเลยนะครับพี่ พี่อดุลก็อย่างนั้นเลยนะครับ แปด ถ้าแปดมานะเจ็ดมาก็จับเลยครับแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดสองเนาะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าเนี่ย เจ็ดมาก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับเจ็ดศูนย์เลย นะครับมีเจ็ดหกไหมเหมือนชนไหมมีเจ็ดหกไหมมีชนนะฮะมีเจ็ดหกนี่ไงฮะ เจ็ดหกนะฮะเจ็ดหก แปดหกได้หมดนะครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด ได้หมดนะครับถ้าแปดกับเจ็ดมาเจ็ดก็เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับได้หมดนะครับถ้ามาจริง ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับงวดนี้ของพี่อดุลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลองพิจารณาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวผมจะร้อยมาลัยลงให้เนาะร้อยมาลัยให้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมลงร้อยมาลัยให้นะครับผมร้อยมาลัยกับเขาเต็มๆนะครับสามตัวครับสองห้าสามนะครับแต่ว่า เลขก็ไม่กี่ชุดครับเลขก็มีสี่ห้าตัวเองนะครับบ่หลายนะครับจับวินกันได้ประมาณคือเลขห้าตัวก็วินได้ประมาณสิบคู่นะครับถ้าสิบคู่ถ้ามันเข้าหนึ่งคู่หรือว่าสองคู่มันก็คุ้มนะมันก็น่าเล่น นะครับถามว่าสี่ห้าชุดนี้เข้า เราเอาตัวดับออกตัดตัวดับทิ้งอย่างเงี้ยนะครับตัวไหนที่มันคิดว่าดับคิดว่าไม่มาเราก็ตัดออกนะครับเอาไปชนกับเลขไม่น่าลงทุนดูตัวไหนมันชนกับไม่น่าลงทุนเราก็ตัดออก นะครับพี่เราก็ลองพิจารณาดูเอานะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีผู้ใดหูนะครับว่ามันสิเป็นยังไงนะครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคนที่ผ่านมาก็ถามจริงว่าถูกไม่ถูกก็จะว่ากันนะครับพอโชคอื่นเขาก็บริถูกไปเลยนะครับมันก็มีแต่คนผิดนั่นแหละ น้อยคนนะครับที่ถูกงวดที่ผ่านมาเพราะหวยสัญจรก็บอกแล้วเนาะหวยสัญจรมันเป็นอะไรที่ เล่นยาก นะครับจะไหนผมก็ฝากแล้วกันเลขพี่อดุลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมไอ้สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบครับให้เด่นเจ็ดให้เด่นแปดกับเจ็ดครับให้แปด หก แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด สามครับตัวสูตรนับแต้มขึ้นลงเนาะก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ลองพิจารณาดูถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเอาไปเป็นแนวทางครับแต่ว่าชนกันเยอะงวดนี้โอกาสเลขออกแต้มต่ำอีกนะครับถ้าเกิดสูงมาก็จับใส่เลขต่ำเลยครับก็มีแปดอะไรอะเก้าอะไรก็พิจารณาเอาเก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ห้าอย่างเงี้ย เก้า เจ็ด เก้า หกอย่างเงี้ยเก้า ศูนย์นี่สิมันออกแล้วมันบอกละเก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดอย่างเงี้ยมันว่าท่านออกนะครับ มันมีเก้าหลักเก้าสูงมีอะไรมีเก้า ห้ามีเก้า แปดมีเก้า เจ็ดอย่างเงี้ย นะครับก็จับแค่นี้ก็พอถ้ามีเก้าอยู่ตรงนี้ก็จับเก้า เก้าอะไรครับมีเก้า ห้า มีเก้า แปดมีเก้า หกมีเก้า เจ็ด เนี่ยหลักสูงนะครับถ้าหลักแต้มต่ำก็มีเก้า หนึ่งมีเก้า สองนะครับมีเก้า สามมีเก้า สี่อย่างเงี้ย นะครับมีแค่นี้แหละก็เก้า ศูนย์ตัวเดิมโอเคครับพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกันด้วยนะครับเป็นแนวทางครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้ สวัสดีครับผม